เมื่อมนุษย์หมาป่าสาว เธอเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นคนแรกแล้วก็คนเดียวของโลก และนั่นเนี่ยก็ทำให้ประวัติศาสตร์ของมนุษย์หมาป่าจึงเปลี่ยนไป แต่เธอเนี่ยกลับเลือกที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นเยี่ยงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งและเรื่องราวของมนุษย์หมาป่าสาวเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทล และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Bitten ใน EP ที่ 1 และ 2 ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นที่เอเลนามนุษย์หมาป่าสาวคนแรกของโลก และในตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังมีอะไรกับฟิลิปแฟนหนุ่มของเธออย่างเมามันอยู่ แต่ในจังหวะนั้นเอง เธอเนี่ยก็รู้สึกถึงสภาพร่างกายที่เริ่มจะกลายสภาพขึ้นมาทำให้เธอเนี่ยต้องรีบผละตัวแยกออกจากฟิลิป และก็เดินตรงไปยังซอกซอยแคบๆที่ไร้ผู้คนครับ ก่อนที่เธอเนี่ยจะปล่อยให้สัญชาตญาณเนี่ยเข้าครอบงำจนกลายร่างเป็นหมาป่าสีขาวออกมา ก่อนจะเดินตรงเข้าไปในป่าเพื่อล่ากระต่ายกิน และในขณะเดียวกันนั้นเองณแบวันเล่ที่บาร์แห่งหนึ่งเนี่ยก็ได้มีสาวสวยเข้าไปจีบหนุ่มเปี่ยว ด้วยท่าทีที่มั่นอกมั่นใจครับ และมันก็ทำให้เธอได้รู้ว่าชายตรงหน้าของเธอเนี่ยมาจากครอบครัวแดนเวอร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นครอบครัวพิลึกประจำถิ่น ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่สนใจ เพราะเธอเนี่ยอยากได้เขากลับไปนอนกกด้วยในคืนนี้ แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเธอเลย แถมยังหักหน้าเธอไม่เหลือชิ้นดีครับทำให้เธอเนี่ยต้องรีบเดินออกจากบาร์ไปเพียงลำพัง แต่แล้วจู่ๆเนี่ยเธอก็ได้ถูกหมาป่าเข้าโจมตีจนเสียชีวิตคาที่ในทันที ต่อจากนั้นในรุ่งเช้าวันต่อมาทางด้านของเอเลนาเธอนะครับก็ได้กลายร่างกลับเป็นมนุษย์ก่อนจะเดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปออดอ้อนฟิลิปเพื่อสานต่อเรื่องเมื่อคืนที่ค้างคากันเอาไว้ และหลังจากนั้นนะครับเอเลนาเนี่ยก็ได้ไปหานักจิตวิทยาโลแกนที่เป็นครอบครัวเดนเวอร์หรือมนุษย์หมาป่าเหมือนกันกับเธอเพื่อเล่าเรื่องที่เมื่อคืนเนี่ยเธอเกือบจะกลายร่างต่อหน้าต่อตาแฟนหนุ่มให้เขาได้ฟัง และพอได้รู้แบบนั้นแล้วนะครับนั่นเนี่ยก็ทำให้โลแกนแนะนำให้เธอเนี่ยกลายร่างสัปดาห์ละครั้งแทนเพราะสิ่งที่เอเลนาทำอยู่นั้นคือการอดกลั้นการกลายร่างจนเกือบจะทนไม่ไหวแล้วก็ทำผิดกฎการกลายร่างต่อหน้ามนุษย์ไปนั่นเองแต่เธอเนี่ยก็ไม่ต้องการกลายร่างเป็นหมาป่าและก็วิ่งกับฝูงอีกต่อไปแล้วอยู่ดี แต่แล้วไม่นานนักนะครับเธอเนี่ยก็ได้ไปหาน้องสาวของฟิลิปเพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องการรับรางวัลของเขาในคืนนี้เพราะเธอเนี่ยไม่ค่อยถูกกับแม่ของฟิลิปสักเท่าไหร่และน้องสาวของเขาเนี่ยก็รู้เรื่องนี้ดียิ่งกว่าใครทั้งหมด และในขณะนั้นเองก็ได้มีนายพรานเนี่ยไปเจอศพหญิงสาวจากบาร์ที่ตายอยู่ในป่าด้วยสภาพน่าสยดสยองเข้าพอดีครับเขาเนี่ยก็เลยรีบโทรบอกตำรวจว่าให้มาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุก่อนที่เจเรมี่หัวหน้าครอบครัวแดนเวอร์จะรับรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็รีบขับรถออกไปดูศพหญิงสาวที่ถูกชี้ชัดว่าเป็นฝีมือของมนุษย์หมาป่าหลงฝูงที่เรียกกันว่ามัดครับ และนั่นก็ทำให้เขานะครับรีบโทรศัพท์เรียกสมาชิกครอบครัวให้กลับมาหาเขาเพื่อคลี่คลายปัญหาในครั้งนี้เพราะถ้าหากปล่อยเอาไว้นี่เนี่ยจะยิ่งเป็นภัยอันตรายต่อพวกเขามากเท่านั้น และพอตกดึกในคืนนั้น ในวันนี้เนี่ยเคล นิก แอนโทนิโอ ก็ได้กลับมาที่บ้านครับ ก่อนจะมาประชุมเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจเรมี่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็คิดว่าเป็นฝีมือของมัดแน่นอน แค่ไม่รู้ว่าเป็นใคร และทำไปเพื่ออะไร อีกทั้งงานนี้เนี่ยต้องให้เอเลนาที่เป็นนักแกะรอยมือหนึ่งของพวกเขาเนี่ยช่วยด้วย ถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่อยากกลับมาที่บ้านนี้แล้วก็ตาม ส่วนทางด้านของเอเลนาเธอนะครับก็ได้เข้าร่วมงานรับรางวัลของฟิลิปพร้อมกับครอบครัวของเขาอยู่ โดยที่น้องสาวของฟิลิปเนี่ยก็ช่วยให้บรรยากาศระหว่างเอเลนากับแม่ฟิลิปเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีครับ แต่แล้วจู่ๆโลแกนเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มาหาเธอ เพื่อเล่าเรื่องที่มีผู้หญิงเนี่ยถูกมัดฆ่าในแบร์วัลเล่ให้เธอฟัง และต้องการให้เธอเนี่ยกลับไปหาเจเรมี่เพื่อทำหน้าที่ในครอบครัว แต่เอเลนาเนี่ยก็ยังคงดื้อรั้นอยู่ดีทำให้โลแกนเนี่ยนัดเจอกับเธอในวันพรุ่งนี้เช้าแทนครับ ต่อจากนั้นในรุ่งเช้าวันต่อมา ในวันนี้เนี่ยเอเลนาก็ได้ไปหาโลแกนตามที่นัดกันเอาไว้ ซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอกลับบ้านเพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวด้วยการบอกเธอว่า ถ้ามัดตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรเพื่อให้มนุษย์เนี่ยรู้ถึงตัวตนของเรา เราเนี่ยก็จะมีชีวิตอยู่อย่างนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้ว แต่เธอเนี่ยครับก็ไม่อยากกลับไปอยู่ดี ไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยไม่ชอบครอบครัวนี้ แต่เธอเนี่ยเกลียดชังเคลที่เป็นอดีตคนรักของเธอเท่านั้นเอง และหลังจากนั้นเอเลนาเนี่ยก็ได้ไปดื่มที่ร้านแห่งหนึ่งกับน้องสาวของฟิลิป แล้วก็ได้ถูกหนุ่มหน้าจืดอีกโต๊ะเนี่ยเข้ามาจีบเธอ โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเธอเนี่ยครับก็ได้ยินสิ่งที่พวกเขาเนี่ยพูดคุยกันอย่างมั่นอกมั่นใจในการจะได้เธอไปทำให้เธอเนี่ยเข้าไปสั่งสอนให้หนุ่มจืดเนี่ยหงอลง แต่เธอเนี่ยก็พลาดเผลอตัวใช้ศิลปะป้องกันตัวออกมา จนน้องสาวของฟิลิปเนี่ยต้องงุนงงที่เอเลนาเนี่ยมีแรงมากถึงขนาดนั้นครับ ต่อจากนั้นนะครับภาพก็จะตัดไปที่ทางด้านของเจเรมี่ ในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีตำรวจเข้ามาบอกเขาถึงเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยตั้งค่าหัวออกล่าหมาป่ากันอยู่ แล้วก็ต้องการให้ครอบครัวของเจเรมี่เนี่ยให้ความร่วมมือในครั้งนี้ด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ตอบตกลงกับตำรวจกลับไป พร้อมกับบอกตำรวจว่า เราจะวางกับดักไว้รอบๆเขตที่ดิน และนั่นนะครับก็เพื่อเป็นการเตือนไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาลุกล้ำในเขตบ้านของเขานั่นเอง ต่อจากนั้นจะตัดกลับมาที่เอเลนาในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้กลับเข้าไปที่บ้าน แล้วก็พูดคุยกับฟิลิปอย่างออกรสอยู่ แต่จู่ๆนะครับฟิลิปเนี่ยก็หันไปเห็นข้อความที่เจเรมี่เนี่ยส่งมาหาให้เอเลนาเนี่ยกลับบ้านเข้าพอดีทำให้เขานะครับถามเอเลนาขึ้นมาว่า บ้านเหรอ บ้านไหนอะ พอเขานะครับรู้แค่ว่าเธอเนี่ยมาจากบ้านอุปถัมภ์ทำให้เอเลนาเนี่ยต้องรีบบอกฟิลิปกลับไปว่า อ๋อ เจเรมี่แดนเวอร์เหรอ เขาเนี่ยเป็นญาติห่างๆของฉัน เขาเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามีฉัน ตอนฉันเนี่ยโตแล้ว ซึ่งฝ่ายฟิลิปนะครับก็เข้าใจ แล้วก็ขอให้เธอเนี่ยโทรกลับไปหาเจเรมี่ในทันที และเมื่อเอเลนานะครับได้โทรกลับไปที่บ้าน แทนที่จะเป็นเจเรมี่รับสาย ก็กลายเป็นเคลแทนซะอย่างนั้นครับ เธอเนี่ยก็เลยรีบกดวาง แล้วก็หาข้ออ้างว่าสัญญาณเนี่ยไม่ดีกับแฟนของเธอแทน แล้วพอตกกลางดึกในคืนนั้นสัญชาตญาณหมาป่าในร่างกายของเอเลนาเนี่ยก็ค่อยๆตื่นขึ้นมาครับเธอเนี่ยก็เลยโทรนัดให้โลแกนมาหาเพื่อวิ่งปลดปล่อยพลังในตัวไปด้วยกัน และระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังวิ่งกันอยู่นั่นเองเอเลนาเนี่ยก็สังเกตเห็นหมาป่าแปลกหน้าที่ดักซุ่มรอทำร้ายโลแกนอยู่เธอเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปห้ามหมาป่าแปลกหน้าจนถูกมันกัดเข้าที่หลังโดยที่เธอเนี่ยไม่ทันระวังแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเธอกับโลแกนเนี่ยก็สามารถหยุดหมาป่าแปลกหน้าเอาไว้ได้ ต่อจากนั้นในรุ่งเช้าวันต่อมาฝ่ายเอเลนาที่บาดเจ็บก็ได้อดทนกับแผลนั้นเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้โลแกนเนี่ยเป็นห่วงเธอแต่ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะแยกย้ายจากกันไปโลแกนเนี่ยก็ได้บอกเธอทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เธอเนี่ยช่วยฉันจากหมาป่านั่นและมันเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำกันมาตลอดตอนนี้เนี่ยเจเรมี่ต้องการเรา และเมื่อเอเลนาได้กลับมาถึงบ้านเธอเนี่ยก็ได้บอกกับฟิลิปที่กำลังรอเธออยู่ว่า ฉันเนี่ยไปหาโลแกนลูกพี่ลูกน้องของฉันมาน่ะแล้วคนที่บ้านของฉันเนี่ยถูกรถชนเจ็บหนักฉันก็เลยต้องไปอยู่กับพวกเขาสักระยะนะ ฝ่ายฟิลิปนะครับก็เลยปล่อยให้เธอไปเพียงเพราะเขาเนี่ยเชื่อใจเธอ และหลังจากนั้นเอเลนาเนี่ยก็ได้นั่งแท็กซี่กลับบ้านและเมื่อไปถึงเคลเนี่ยก็ได้ยืนรอรับเธออยู่โดยที่เธอเนี่ยก็ไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ แต่แล้วในขณะเดียวกันนั่นเองผู้ชายคนเดิมที่เคยหักหน้าสาวที่บาร์ในวันนั้นก็ได้นอนอยู่กับสาวอีกคนในบ้านของเขาแต่แล้วจู่ๆนะครับเขาเนี่ยก็กลายร่างเป็นหมาป่าในห้องน้ำแล้วก็เข้าโจมตีเธอทันทีและผมนะครับก็จะขอเรียกชายคนนี้ว่ามัดเลยนะครับก่อนที่ EP 1เนี่ยจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 2 กันเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยที่เอเลนาเห็นเคลยืนรออยู่นั้นเธอเนี่ยก็ได้นึกถึงความหลังเมื่อ4 ปีก่อนที่เธอเนี่ยมีความสุขด้วยกันกับเคลตรงที่เธอยืนอยู่ครับแต่เธอเนี่ยก็พยายามทำเป็นไม่สนใจมัน และไม่นานนักเสียงปืนเนี่ยก็ได้ดังขึ้นทำให้เธอเนี่ยรีบเดินไปตามเสียงที่ดังอยู่บริเวณป่าด้วยความเป็นห่วงกลัวเจเรมี่เนี่ยจะเป็นอะไรไปซึ่งเคลเนี่ยก็ได้ห้ามเธอเอาไว้ว่าไม่ให้เดินเข้าไปในป่าเพราะไม่อยากให้เธอเนี่ยตกอยู่ในอันตรายก่อนที่เจเรมี่ในร่างของหมาป่าจะวิ่งกลับเข้าบ้านมาด้วยสภาพไร้บาดแผลพอดีครับ และหลังจากนั้นเอเลนาเนี่ยก็ได้พูดคุยกับเจเรมี่ด้วยความคิดถึงแล้วก็ต้องการให้รีบจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้ออกจากบ้านนี้ไปไวที่สุดแต่เจเรมี่เนี่ยก็รั้งให้เธออยู่ต่อเพื่อรอสมาชิกกลับมาบ้านให้ครบแล้วก็เริ่มภารกิจนี้ด้วยกันถึงแม้ว่าเอเลนาเนี่ยจะไม่โอเคแต่เธอเนี่ยก็ขัดคำสั่งของเจเรมี่ไม่ได้เช่นกัน ส่วนทางด้านของมัดในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ออกล่าหาสาวในบาร์อีกครั้งโดยที่สาวที่เขาเล็งไว้เนี่ยก็ดันเป็นน้องสาวของเจ้าของบาร์ซะอย่างนั้นเขาเนี่ยก็เลยถูกไล่ตะเพิดออกจากบาร์ไปแทน ส่วนทางด้านของแอนโทนิโอกับนิกลูกชายของเขาก็ได้ไปนั่งรอพีที่ร้านอาหารแถวบ้านและแอนโทนิโอเนี่ยก็ได้ยินเสียงการพูดคุยของครอบครัวเหยื่อรายแรกที่เริ่มสงสัยกันว่าจะมีหมาป่าเนี่ยอาศัยอยู่บริเวณรอบบ้านแดนเวอร์พวกเขาเนี่ยก็เลยจะออกไปรอพีทข้างนอกร้านกันแทนครับ แต่แล้วในจังหวะที่พวกเขาเนี่ยกำลังก้าวขาออกจากร้านไปนั้นเองจู่ๆเนี่ยตำรวจก็ได้เดินเข้ามาหาแล้วก็บอกพวกเขาว่า เราเนี่ยได้ข่าวว่ามีหมาป่าแถวบ้านของพวกคุณและใครหลายคนเนี่ยก็ได้ยินเสียงหมาหอนและถ้ามันมีจริงเราเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบแถวบ้านของพวกคุณนะ ฝ่ายแอนโทนิโอเนี่ยก็เลยตอบตำรวจกลับไปว่า บางครั้งเนี่ยก็มีหมาป่าผ่านมาแถวบ้านแล้วก็ผ่านไปนะครับพวกเราเนี่ยจะตรวจสอบแถวบ้านกันดู และพอสิ้นเสียงพีทเนี่ยก็ได้เดินมาหาพวกเขาพอดีทั้งคู่เนี่ยก็เลยได้จังหวะเหมาะที่จะตีตัวออกจากพวกตำรวจกันไป และในตอนรุ่งสางเอเลนาเนี่ยก็ได้ฝันถึงเคลที่มาปลุกเธอด้วยความรักและก็ห่วงหาซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ปฏิเสธสัมผัสจากเขาเลยสักนิดเดียวจนกระทั่งเธอเนี่ยได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่านิกเนี่ยเข้ามาปลุกให้เธอเนี่ยไปทานข้าวด้วยกัน และไม่นานนักเธอเนี่ยก็ได้โทรศัพท์หาฟิลิปเพื่อถามไถ่ถึงวันที่ห่างกันแต่หลังจากวางสายไปเธอเนี่ยก็ได้เจอกับเคลที่ยืนรอเธออยู่หน้าห้องแต่เธอเนี่ยก็พยายามไม่ตอบคำถามของเคลที่ได้ยินเสียงการสนทนาของเธอกับฟิลิปเพราะเอเลนาเนี่ยครับไม่ได้บอกเคลว่าเธอเนี่ยมีฟิลิปแล้วนั่นเอง และเมื่อเอเลนาเนี่ยได้เดินไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเจเรมี่เนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนว่า คืนนี้เนี่ยจะทบทวนแผนการกันตอนที่โลแกนเนี่ยมาถึงระหว่างนั้นเนี่ยก็กินแล้วก็พักผ่อนกันซะ และพอสิ้นเสียงเขาเนี่ยก็ได้เดินแยกตัวจากไปทันที ก่อนที่นิกเนี่ยครับจะท้าดวลการต่อสู้กับเอเลนาเพื่อฝึกฝนให้คล่องมือในการทำภารกิจครั้งนี้ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเธอก็พ่ายแพ้ไปย่อยยับแต่ในครั้งที่2เนี่ยเธอก็กลับมาคล่องมือเหมือนเดิมได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน และหลังจากนั้นเคลที่ยืนมองพวกเขาดวลฝีมือกันอยู่ก็ได้ถูกนิกท้าดวลด้วยอีกคนทำให้เอเลนาเนี่ยเดินถอยออกมาให้ทั้งคู่เนี่ยสู้กันในบริเวณกว้างขึ้นแต่แล้วนะครับยังไม่ทันที่นิกเนี่ยจะได้โชว์ฝีมืออะไรก็ต้องแพ้กับเคลที่มีกำลังและก็เชี่ยวชาญการต่อสู้มากกว่าโดยที่นิกเนี่ยก็ไม่เคยเอาชนะเคลได้เลยสักครั้งเดียว และในขณะนั้นเองฝ่ายเจเรมี่กับแอนโทนิโอที่ได้ดูการดวลของเด็กๆจากบนบ้านแล้วก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่จะยื้อให้เอเลน่าเนี่ยอยู่ที่บ้านต่อและก็หวังว่ามันเนี่ยจะสำเร็จส่วนเรื่องของมัดเจเรมี่เนี่ยคิดว่าจะออกตามหามันตอนกลางคืนเพราะมัดเนี่ยมักจะออกล่าในช่วงเวลานั้นและมันจะเป็นการดีแล้วก็หาตัวมันได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเอง ส่วนทางด้านของเอเลนาที่ดูการดวลกันเสร็จแล้วเธอเนี่ยก็ได้ลงไปที่ชั้นใต้ดินเพื่อค้นหาข้อมูลของมัดตัวนี้ว่ามันเนี่ยเป็นใครโดยที่เริ่มจากคนที่มีความแค้นกับเคลมากที่สุดก่อนครับ และในระหว่างนั้นเองเอเลนาเนี่ยเธอก็ได้เห็นแฟ้มที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของหมาป่ารวมถึงกฎต่างๆอย่างการที่ห้ามเปิดเผยตัวตนให้มนุษย์ได้รู้เพราะถ้าหากมนุษย์คนไหนเห็นตอนที่กลายร่างพวกเขาเนี่ยก็จำเป็นต้องฆ่าทิ้งและมัดเองเนี่ยก็เป็นหมาป่าเดียวดายที่ต้องถูกฆ่าทิ้งด้วยเหมือนกันเพราะหมาป่าเนี่ยต้องมีฝูงเพื่อทำตามกฎเหล็กในการอยู่รอดต่อไป อีกทั้งหนทางเดียวนะครับที่ผู้หญิงเนี่ยจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้ก็คือต้องถูกกัดเท่านั้นแต่ในประวัติศาสตร์มนุษย์หมาป่าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะไม่ถือกำเนิดขึ้นเพราะไม่แข็งแรงพอที่จะรอดจากกระบวนการเปลี่ยนผ่านซึ่งเอเลนานะครับก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่รอดจากการถูกกัดจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ของประวัติศาสตร์มนุษย์หมาป่าเลยทีเดียว และต่อจากนั้นไม่นานนัก พีทเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยเอเลนาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมัดตัวนี้ครับและเขาเนี่ยก็ได้บอกเธอขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยอยากจะเพิ่มชื่อแซคคารีเคนลงไปด้วยแต่ฉันยังไม่มีโอกาสได้อัปเดตข้อมูลเลยแต่เคลเนี่ยมีเรื่องกับเขาเมื่อ 2-3 เดือนก่อน แล้วฝ่ายเอเลนาเนี่ยก็เลยสงสัยขึ้นมาว่าคนแบบพีทที่มีอนาคตไกลทำไมถึงกลับมาที่นี่ทุกครั้งที่เจเรมี่เนี่ยเรียกเลย ซึ่งพีทนะครับก็ได้ตอบเธอกลับไปว่า เจเรมี่เนี่ยเคยช่วยชีวิตฉันไว้เมื่อ12 ปีก่อนฉันนี่ติดยาก่อนจะกลายร่างต่อหน้ามนุษย์ฉันก็เลยลงมือฆ่าเธอไปโดยไม่รู้ตัวก่อนที่ฉันเนี่ยจะโทรหาเจเรมี่แล้วก็ขอร้องให้ไว้ชีวิตแต่ตอนนั้นเนี่ยโดมินิกซอเลนติโนเป็นจ่าฝูงและเขาเนี่ยคงจะสั่งฆ่าฉันถ้าเจเรมี่เนี่ยไม่สู้เพื่อฉันและฉันเองก็อยากให้เธอเนี่ยช่วยเจเรมี่เหมือนที่ฉันทำ แต่ฝ่ายเอเลนานะครับก็ได้ตอบพีทกลับไปว่า ฉันเนี่ยฆ่าโฮเซ่คาร์เตอร์สิ่งเดียวที่ฉันอยากทำก็คือออกจากฝูงออกจากบ้านออกจากครอบครัวสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เราต้องฆ่า ซึ่งพีทเองนะครับก็เถียงเอเลนาเช่นกันถึงเรื่องที่ไม่มีใครเนี่ยอยากให้เธอเป็นคนลงมือเลยอีกทั้งสิ่งที่เอเลนาทำอยู่ตอนนี้อย่างการพยายามเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกัน
On all the recent sites and locations of interest.
และหลังจากนั้นเอเลนากับพีทเนี่ยก็เลิกเถียงกันแล้วก็รวบรวมผู้ต้อง
Let's see the history of our most attack.
สงสัยที่เคยมี ปัญหากับเคลขึ้นมาก่อนจะให้เจเรมี่เนี่ยมาดูรายชื่อต่อ
For starters, Zachary Kane.
ไป แต่เอเลนาเนี่ยก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงหาข้อมูลของพ่อเจเรมี่ไม่เจอเลยซึ่งเจเรมี่นะครับก็ได้บอกเธอว่า พ่อของฉันเนี่ยตายไปตั้งแต่8 เดือนก่อนมีมัดเนี่ยมาท้าสู้กับเขาฉันเนี่ยไม่เสียใจเลยที่พ่อตายพ่อเนี่ยเกลียดฉันตั้งแต่ที่ฉันเกิดและฉันเนี่ยคงแค่เสียใจที่พ่อเนี่ยไม่ทำตัวเหมือนพ่อแค่นั้น และพอสิ้นเสียงเอเลนาเนี่ยก็พยายามเปลี่ยนเรื่องก่อนจะกลับมาโฟกัสที่รายชื่อผู้ต้องสงสัยอีกครั้งและคนที่เธอสงสัยมากที่สุดในตอนนี้ก็คือแดเนียลซานโทสผู้ที่เกลียดฝูงมากกว่าใครครับแถมเคลเนี่ยก็ยังเป็นคนฆ่าน้องชายของเขาและแดเนียลเนี่ยก็ถูกขับไล่ออกจากกลุ่มแต่ถึงแม้ว่าจะมีประวัติที่สุ่มเสี่ยงเป็นคนร้ายมากแค่ไหนแต่เจเรมี่เนี่ยก็ยังยืนยันว่ามันเนี่ยไม่ใช่เขาเพราะนี่เนี่ยไม่ใช่กลิ่นที่เขาเจอมานั่นเอง และไม่นานนักโลแกนเนี่ยก็ได้กลับมาถึงบ้านพอดีฝ่ายเจเรมี่เนี่ยก็เลยเรียกประชุมแล้วก็แบ่งกลุ่มให้ออกไปตรวจสอบคนในรายชื่อผู้ต้องสงสัยตามที่ต่างๆโดยที่เอเลนาเนี่ยไปกับเคลและนิกเพื่อไปตรวจสอบแถวย่านอุตสาหกรรมด้วยกัน3คน และพอตกดึกคืนนั้นทั้ง3เนี่ยก็ได้เดินทางไปยังย่านอุตสาหกรรมและก็หาซอยที่ไร้ผู้คนเพื่อเปลี่ยนร่างเป็นหมาป่าในการตามหาเพื่อความรวดเร็วครับ และเมื่อเอเลนาเนี่ยได้กลายร่างเป็นหมาป่าเธอเนี่ยก็ได้สะกดรอยตามกลิ่นแปลกจนไปถึงบ้านเล็กๆในซอยลึกแห่งหนึ่งแต่ก่อนที่เธอนะครับจะเดินเข้าไปในบ้านเคลที่สะกดรอยตามเธอมาก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์แล้วก็เข้าไปในบ้านหลังนั้นก่อนเธอเพื่อไม่ให้เอเลนาเนี่ยตกอยู่ในอันตราย และหลังจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินสำรวจบ้านไปด้วยกันระหว่างที่รอนิกมาหาแต่แล้วเอเลนาเนี่ยก็ได้กลิ่นแปลกๆมันนะครับเหมือนกลิ่นคนที่เพิ่งถูกทำให้กลายสภาพจนกระทั่งเธอนะครับได้ตามกลิ่นไปจนได้เจอเข้ากับเศษหนังหัวที่อยู่ใต้เตียงเข้าซึ่งมันเนี่ยก็ได้บ่งบอกได้ว่ามีศพที่2เนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วทำให้เคลเนี่ยพูดขึ้นมาว่า ทางที่ดีเนี่ยเราต้องรีบกลับไปแจ้งข่าวกับเจเรมี่มันเนี่ยคงจะได้กินเหล้าแล้วก็ไปทางอื่นแล้วเราเนี่ยต้องแปลงร่างจะได้กลับไปถึงเร็วๆและพอสิ้นเสียงเคลกับนิกเนี่ยก็ได้แปลงร่างแล้วก็วิ่งออกไปครับก่อนที่เอเลนาเนี่ยจะแปลงร่างเป็นหมาป่าแล้วก็ออกมาเจอเข้ากับคนที่เดินผ่านมาเจอเธอเข้าพอดีเธอเนี่ยก็เลยรีบส่งเสียงคำรามเพื่อไล่ให้คนที่ผ่านมารีบหนีและเธอเนี่ยก็รีบวิ่งกลับบ้านไปทันที ต่อจากนั้นในเช้าวันต่อมาเอเลนาเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนว่า กลิ่นที่ฉันเจอเนี่ยมันไม่ใช่คนที่เราเคยเจอมามันเนี่ยเหมือนกลิ่นของคนที่เพิ่งเกิดใหม่ ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นมันนะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยสงสัยมากว่ามัดเนี่ยจะเปลี่ยนร่างมนุษย์จริงๆหรอเพราะมัดส่วนใหญ่นะครับกัดเพื่อฆ่านอกจากนี้โอกาสที่มนุษย์เนี่ยจะรอดจากการกัดมีน้อยมากแล้วก็มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงหลังจากการกลายร่างครั้งแรกครับ และพอเจอเป้าหมายแล้วนะครับเจเรมี่เนี่ยก็เลยสั่งการกับทุกคนว่า เราเนี่ยจะตั้งอาณาเขตรอบที่พักของเขาแล้วก็จับตาดูเมื่อเขาออกมาเราเนี่ยก็จะจับเขาอย่างเงียบๆฉันนี่อยากได้ตัวเขาเป็นๆฉันนี่อยากรู้ว่าใครเนี่ยกัดเขาเราจะปล่อยให้พวกมัดถูกสร้างแล้วก็ออกเพ่นพ่านไปทั่วแบบนี้ไม่ได้ และพอสิ้นเสียงนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไปเหลือเพียงแค่เอเลนากับเคลเพียง2คน แล้วฝ่ายเคลนะครับก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมเธอด้วยความคิดถึงและก็ห่วงกลัวว่าเธอเนี่ยจะเป็นอะไรไปในการออกล่าครั้งนี้ถ้าต้องล่าเนี่ยก็อยากให้มีเขาอยู่ด้วยแต่เอเลนาเนี่ยก็ตัดบทเคลด้วยการบอกว่า ฉันไม่ได้จะล่าฉันไม่ได้มาเพื่อสิ่งนี้ และพอพูดจบเธอเนี่ยก็เดินจากไปทันที และหลังจากนั้นไม่นานนักเจเรมี่เนี่ยก็ได้เรียกให้เอเลนาเข้ามาหาเขาเพื่อถามถึงเรื่องที่มีคนโพสต์เจอหมาป่าลงในอินเทอร์เน็ตซึ่งเธอเนี่ยก็ยอมรับกับเจเรมี่ตรงๆว่านั่นเนี่ยเป็นเธอเองและเธอเนี่ยครับก็ขอให้เจเรมี่เนี่ยปล่อยเธอกลับบ้านไปเพราะเธอเนี่ยทำหน้าที่สะกดรอยให้แล้วแต่เจเรมี่เนี่ยต้องการให้เธอจับคนร้ายมาให้เขาเลยไม่ใช่การทำอะไรครึ่งๆกลางๆแบบนี้ และพอได้ยินเจเรมี่พูดขึ้นมาแบบนั้นนั่นเนี่ยก็ทำให้เอเลนานึกถึงเรื่องราวที่เลวร้ายขึ้นมาในครั้งที่เจเรมี่เนี่ยส่งเธอไปจับโฮเซ่คาร์เตอร์ที่มีหลักฐานการกลายร่างของมนุษย์หมาป่าอยู่กับตัวซึ่งมันเนี่ยก็คือแขนของมนุษย์หมาป่าที่กำลังจะกลายร่างนั่นเองครับและเขาเนี่ยก็ต้องการจะตามล่าเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าทั้งหมด และนั่นเนี่ยก็ทำให้เอเลนาไม่มีทางเลือกต้องแย่งชิงหลักฐานมาจากโฮเซ่จนเธอเนี่ยเผลอพลั้งมือฆ่าเขาไปด้วยมือของเธอเอง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับเธอเนี่ยก็เลยขอร้องไม่ให้เจเรมี่เนี่ยส่งเธอไปทำอะไรแบบนั้นอีกเพราะเธอเนี่ยไม่อยากเป็นฆาตกรและการที่ได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับเคลวิ่งไปกับฝูงมันเนี่ยก็ไม่คุ้มกับที่เธอต้องเป็นฆาตกรอยู่ดีเธอเนี่ยก็เลยยืนยันเสียงแข็งกับเจเรมี่ขึ้นมาว่า คุณเนี่ยจะหามัดตัวนั้นและคุณเนี่ยก็จะฆ่ามันและฉันเนี่ยก็จะขอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย และพอสิ้นเสียงเฮเลนาก็เก็บข้าวของเดินออกจากบ้านไปแต่เคลเนี่ยก็เข้ามารั้งเธอเอาไว้ให้อยู่ด้วยกันต่อครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยนิกก็วิ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนกแล้วก็ขอให้พวกเขาเนี่ยไปด้วยกัน และเมื่อเอเลนากับเคลเนี่ยได้ตามนิกไปก็ได้พบว่ามีเด็กตัวเล็กๆกลายเป็นศพด้วยฝีมือของมัดและเด็กคนนั้นเนี่ยก็นอนตายอยู่ในป่าอย่างน่าสงสารก่อนที่ EP 2 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Bitten ใน EP ที่ 1 และ 2 สรุปแล้วนะครับเอเลนาเนี่ยก็เคยคบกับเคลแต่เธอเนี่ยก็ไปฆ่าคนโดยไม่ตั้งใจเพื่อปกป้องความลับของครอบครัวเอาไว้ จนเธอเนี่ยรับไม่ได้ที่ตัวเองเนี่ยเป็นฆาตกร แล้วก็ตัดสินใจไปใช้ชีวิตใหม่กับฟิลิปเหมือนเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาทั่วไป และผ่านไปหลายปีก็ได้เกิดเหตุการณ์มัดหน้าใหม่ออกทำร้ายมนุษย์ จนเกิด3ศพขึ้นในเวลาอันสั้น และท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาเนี่ยจะจับมันมาได้ไหมแล้วมันเนี่ยเป็นใครต้องการอะไรกันแน่ ถึงออกฆ่าคนแถวอาณาเขตของครอบครัวแดนเวอร์ และเพื่อนๆนะครับก็สามารถติดตามเรื่องราวกันต่อได้ใน EP ต่อๆไปนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ของช่องด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกัน อยากส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยหรืออยากติดตามพวกเราทางช่องทางอื่นๆ ก็สามารถจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วพวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ